สวัสดีครับพบกับนานาเกษตรนะครับผม วันนี้ครับก็จะพาผู้ชมนะครับคุณผู้ชมนะ มาทำการปลูกนะฮะเพาะกล้า ไปแล้วเราก็ย้าย <coughs> กล้าตัวนี้นะฮะ ที่เราเพาะไว้เนี่ย เสาวรสนะฮะเสาวรสเอามาใส่ถุงนะฮะเพื่อที่จะทำเป็นต้นตอนะฮะต้นตอคล้ายๆกับว่า พอเขาโตปุ๊บเนี่ยเราก็ตัดยอดแล้วก็เอายอดพันธุ์ดีมาเสียบนะครับผม ก็ทำไว้หลายร้อยต้นนะฮะตัวนี้ นะครับผมส่วนยอดที่พันธุ์ดีที่เอามาเสียบนะครับผมก็ได้เพาะมาปลูกมานี่ก็จะประมาณ เกือบปีแล้วฮะเป็นเสาวรสของพันธุ์บราซิลนะครับตรงนู้นน่ะตรงซุ้มนู่นน่ะ นะครับผมส่วนวิธีการเสียบวิธีการปฏิบัติ ยังไงก็เดี๋ยวผมจะถ่ายทอดให้ดูอีกทีนึงนะครับวันนี้ก็มาเสนอแค่ว่า มาถ่ายทอดความรู้นะครับว่าการจะทำ ต้นตอเสาวรสพันธุ์ดีเนี่ยทำยังไงนะฮะก่อนอื่นก็ต้องเพาะพันธุ์เสาวรสก่อนนะครับคือ เราได้เมล็ดเสาวรสมาเนี่ยเราไปทำยังไงก็ได้ให้เนื้อมันหลุดออก เหลือแต่เม็ดนะฮะแล้วเราก็มาหว่านในดินแล้วก็เอาดินกลบไว้นะฮะให้มันเกิดแบบนี้นะฮะแล้วเราก็ถอนมาทีละต้นจับดินกรอกดินใส่ถุงนะฮะเอาดินเยอะๆหน่อยนะถุงที่ผมใช้นี่ก็ 2.5 คูณ 7นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยใส่ดินให้มันเต็มเนี่ย ก็ไม่เต็มเท่าไหร่หรอกเกือบเต็มเนี่ยเราก็ทำการเอาไม้นะไม้เสียบลงอย่างนี้นะเสียบลงอย่างนี้นะครับเนี่ย ก็เสียบก็ไม่ต้องลึกเท่าไหร่นะครับก็ไม่ถึงก้นถุงหรอกนะครับผมประมาณเกินครึ่งถุงไปหน่อยนึงนะฮะ นี่ฮะก็แล้วแต่ความสูงแต่ผมหว่านมากนี่รู้สึกว่าเมล็ดจะแออัดยัดเยียดกันมากเลยนะก็ ทำการถอนมาฮะก็ต้อง ตัวนี้เราก็ต้องพรมน้ำให้มันชื้นก่อนนะฮะให้มันชื้นให้มันจะได้ถอนง่ายรากเขาจะไม่ขาดนะครับเสร็จแล้วเราก็ เสียบลงเลยนะครับผมแล้วก็เอาดินปิดไว้แค่นี้นะฮะผม เป็นเอเสร็จนะครับก็รอประมาณสัก 3-4 เดือน ต้นเสาวรสที่เราปลูกตรงนี้เนี่ยเขาจะลำใหญ่ประมาณเท่านี้ เท่าตะเกียบนะฮะ เท่าตะเกียบก็เป็นอัน เรียบร้อยนะฮะแล้วก็สามารถเสียบยอดได้นะครับคือการเพาะพันธุ์เสาวรสเนี่ยขยายพันธุ์เนี่ยมันทำได้หลายวิธี ก็จะมี ปักชำนี่ผมไม่แน่ใจแต่ว่าก็จะมีเพาะเมล็ดนะครับเอาเมล็ดไปขยายพันธุ์ต่อก็จะนานหน่อยนะผมประมาณสัก 4-6 เดือนถึง 8 เดือนก็แล้วแต่พันธุ์นะครับ ตัวนี้วิธีที่ต่อมาก็คือตอนกิ่งนะครับตอนกิ่งก็ได้เสียบยอดก็ได้เพาะเมล็ดก็ได้นะครับปักชำนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมก็คือ ตัวนี้มันจะมีข้อดีคือการเสียบยอดเนี่ยมันจะมีข้อดีคือว่า ลำต้นเขาเนี่ยจะได้ตัวนี้เสาวรสพันธุ์พื้นเมืองก็คือเสาวรสท้องถิ่นนี่แหละ รากเขาจะมีรากแก้วแล้วก็แข็งแรงนะครับผมแล้วก็ตัดยอดทิ้งไปพอต้นมันโตนะตัดยอดทิ้งไปแล้วก็เอายอดพันธุ์ดีที่เราปลูกไว้เนี่ยที่มันออกผลแล้วเนี่ยมาเสียบมันจะทำให้ล่นระยะเวลาในการออกผลเนี่ยไวขึ้นนะครับแล้วก็มีรากระบบรากที่แข็งแรงถึงแม้จะเป็นเสาวรสพันธุ์เมืองนอกก็ตามนะครับผมก็ได้เพาะไว้เสาวรสโคลอมเบียแล้วก็เสาวรสสีรสอเมริกานะครับผม ก็เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวให้ต้นกล้ามันโตเดี๋ยวผมจะมา สาธิตการเสียบยอดนะครับ ก็วันนี้ก็เอามาบอกท่านผู้ชมไปแค่นี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมคลิปเพิ่งทำใหม่เพิ่งเปิดตัวช่องใหม่นะครับผมมีผู้ติดตามตั้ง2คน <laughs> นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมถ้าท่านใดที่อยากจะรู้ อยากจะมีหาความรู้เกี่ยวกับการเพาะพันธุ์พืชขยายพันธุ์พืชต่างๆนะครับ อันนี้ก็ผักหวานนะครับก็ยังไม่ได้ถ่ายทอดวิธีการเพาะให้ดูนะครับก็มีพืชพันธุ์หลายๆชนิดนะครับผมที่สวนผมนะที่ร้านผมนะครับผมก็มีไม้ป่าไม้อะไรขายนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาอัปโหลดก็จะได้ไม่พลาดการติดตามชมเนาะสำหรับความรู้เกี่ยวกับ พืชผลไม้นะครับต่างๆนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ ทำแค่นี้ก่อนนะครับผมวันนี้ได้100 กว่าต้น <laughs> ครับผมก็ นานาเกษตรก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ